นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้านางสาวธัญญรัตน์ นำโชคชัยเจริญ ได้มากราบไหว้
พระพุทธรูป
พระพุทธรูป
ของวัดแสนเมืองมา
ของวัดแสนเมืองมา
ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
พระโบราณ
ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
ขอให้ข้าพเจ้าได้ครอบครัว
มีความสุขความเจริญ
มีความสุขความเจริญ
คิดอะไรสมความปรารถนา
คิดคำว่าสมบัติปรารถนา
อยู่ดีมีสุข มีกินมีใช้
อยู่ดีมีสุข
มีกินมี
มีกินมีใช้
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนาน
สาธุ
สาธุเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงที่ไอ้วอลลี่ใช้เด็กที่สามชายนี่ชาติพัน
อ่ะไปทำบุญ ถือมาด้วยเดี๋ยวถือไปทำบุญ นี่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  บริจาคค่าน้ำค่าไฟ
บริจาคค่าน้ำค่าไฟ
โทรศัพท์เธอ
มิตี้เยี่ยมมาก